I am what I am. I am my own special creation. So come take a look, give me the hook or the ovation.
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวจุฑารัตน์รอดอินนะคะ ก็วันนี้จะมาพูดถึงสมุดที่ทำบอกถึงความเป็นตัวเองนะคะ ก็เริ่มจากหน้าปกทำเป็นรูปอมยิ้มค่ะ แล้วก็ถอดออกมาได้ นี่นะคะ ก็จะเป็นที่คั่นหนังสือ ทำไมถึงทำอมยิ้มก็เพราะว่าตัวเองแล้วเป็นคนชอบกินอมยิ้มมากๆค่ะ ติดมากเมื่อก่อนนี้ก็จะซื้อติดไว้ในตู้เย็นตลอดค่ะ แล้วก็ชื่อหนังสือค่ะ I am what I am ก็คือฉันก็คือฉันค่ะ ค่ะ เปิดหน้าต่อไปนะคะ ก็จะเป็นเป้าหมายค่ะ ก็จะพูดถึงเป้าหมายเนี่ย คือก็จะทำเป็นผีเสื้อ ผีเสื้อก็คือหมายถึงการโบยบินไปสู่เป้าหมายค่ะ ก็จะมีความมั่นคง การเงิน ความสุข ความรัก ครอบครัว แล้วก็ความสำเร็จค่ะ เปิดหน้าต่อไปนะคะ อันนี้ก็จะมี เปิดมาก็จะเจอรูปตัวเองก่อน ก็คือหมายถึงว่าเรื่องราวทั้งหมดในหนังสือนี้ก็จะกล่าวพูดถึงตัวเองค่ะ ก็อันแรกก็จะเป็นรูปครอบครัวนะคะ ก็จะพูดถึงเกี่ยวกับ เออครอบครัวพ่อทำงานอะไร แม่ทำงานอะไรค่ะ ต่อไปหน้าต่อไปนะคะ ก็จะเป็นรูปตัวเองที่รูปนี้จะสื่อถึงอารมณ์อีกด้านหนึ่งก็คือเป็นคนที่เออมีความเป็นโลกส่วนตัวสูงค่ะ บางทีบางมุมก็จะรักสันโดษอยู่คนเดียวได้ <laughs> ประมาณนี้ค่ะ ก็เปิดไปอีกหน้าหนึ่งก็จะเป็นพวกอันนี้อันนี้เป็นคิตตี้ก็จะพูดถึงพวกของรักของสะสมที่มีอยู่ในห้องมากที่สุดค่ะ นี่นะคะ หน้าต่อไปก็จะเป็น อันนี้เป็นวิทยุเป็นเครื่องเล่นซีดีค่ะ ทำไมถึงต้องทำรูปวิทยุก็เพราะว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนชอบฟังเพลง เวลาที่แบบอยู่คนเดียวเหงาๆก็จะฟังเพลงหลายแนวค่ะ หลากหลายอารมณ์ค่ะ เปิดหน้าต่อไปก็จะเป็นผักรูปผัก อันนี้จะพูดถึงเอ่อทางด้านอาหารก็เป็นคนชอบทานผักมากๆค่ะ ก็เลยบรรยายแล้วก็พูดถึงเกี่ยวกับทางด้านอาหาร หน้าต่อไปก็จะเป็นขนมค่ะ อันนี้ก็จะเป็นงานอดิเรกอีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าเวลาว่างปิดเทอมก็จะทำขนมค่ะ ทุกครั้งที่เวลามือได้จับอุปกรณ์ทำขนมวัตถุดิบก็จะรู้สึกว่ามีความสุขค่ะ อันนี้เปิดมาก็จะเป็นรูปตัวเองนะคะ ก็จะพูดถึงก็ประวัติส่วนตัวค่ะ โดยย่อแล้วก็อันนี้เป็นรูปเป็น pop-up ด้วยนะคะ อันสุดท้ายก็อันนี้เป็นอีกมุมนึงคือซึ่งแบบทุกคนก็จะมองว่าตัวเล็กเฮ้ยผอมจังดูดีอะไรอย่างเงี้ยแต่ อีกด้านหนึ่งก็คือเป็นโรคเยอะค่ะ <laughs> ป่วยบ่อย ก็จะ เป็นโรคกระเพาะส่วนใหญ่ค่ะ เพราะว่าเป็นคนชอบดื้อแล้วก็ไม่ ทานข้าวไม่ตรงเวลาค่ะ ค่ะ อันนี้ก็ส่วนนี้เป็นด้านหลังก็จะเป็น เอ่อรวมเรื่องราวทั้งหมดนะคะค่ะ ก็ ทั้งหมดก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ